สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้นะคะ คือมีคำขอจากผู้ฟังท่านหนึ่งค่ะ อยากให้เราช่วยแกะกล่องทำความเข้าใจS&P 500 แล้วก็ QQQM แบบเน้นๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษาเลยค่ะ
อ๋อครับ เป็นสองชื่อที่ ต้องเจอแน่นอนครับ ถ้าเริ่มสนใจลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนี่เหมือนเป็นประตูด่านแรก ๆ เลยก็ว่าได้ครับ
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจแหล่งข้อมูลที่เรามีกัน ซึ่งเน้นเฉพาะเรื่อง S&P 500 กับ QQQM โดยตรงเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งจากสถาบันการเงินอย่าง Saxo Bank Invesco Nasdaq เอง EBC Financial Group Yuanta แล้วก็มีความเห็นจากผู้ใช้งานจริงในพันทิปด้วยค่ะ
ครับ
รวมถึงข้อมูลสถิติจาก TradingView แล้วก็ Finnomena เพื่อจะกลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญค่ะว่า เอ๊ะ อะไรคือความแตกต่างหลัก แล้วก็ใครคือตัวละครหลักที่ขับเคลื่อนสองดัชนีนี้อยู่
ถือว่าเป็นการกลั่นกรองข้อมูลที่ตรงเป้าหมายมากครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากเข้าใจแก่นของสองเรื่องนี้จริง ๆ ครับผม
ค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือ S&P 500 กับ Nasdaq เนี่ย มักจะถูกพูดถึงคู่กันตลอดเลย จนบางทีก็ทำให้สับสนนะคะ ว่าตกลงมันเหมือนหรือต่างกันยังไงแน่ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ เอาละค่ะ มาดูกันว่าแก่นแท้ของมันคืออะไร
ครับ การแยกแยะความแตกต่างตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นที่จะช่วยให้ตัดสินใจได้ว่าเครื่องมือลงทุนแบบไหนที่น่าจะตอบโจทย์เป้าหมาย แล้วก็สไตล์การลงทุนของตัวเองมากกว่ากันครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาปูพื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ เริ่มที่ S&P 500 ชื่อนี้คุ้นหูมาก แต่พอให้ลงลึกจริง ๆ ค่ะ มันมีความหมายเฉพาะเจาะจงกว่าแค่คำว่าตลาดหุ้นอเมริกายังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือ S&P 500 หรือชื่อเต็มๆ Standard and Poor's 500 เนี่ย ไม่ใช่แค่หุ้นอเมริกาทั่วไปนะครับ แต่เป็นการคัดเลือกบริษัทขนาดใหญ่ 500 แห่งเลยนะครับ
500 แห่ง
ใช่ครับ จากทั้งตลาด New York Stock Exchange หรือ NYSE แล้วก็ตลาด Nasdaq มารวมไว้ในดัชนีเดียวครับ
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้จำกัดแค่ตลาดใดตลาดหนึ่ง แต่คัดตัวเด่นๆ มา 500 บริษัทเลย แล้วความใหญ่ของ 500 บริษัทนี้ค่ะ มันสะท้อนภาพรวมตลาดได้มากแค่ไหนคะ
สะท้อนได้เยอะมากครับ คือเขาประมาณกันว่ามูลค่าตลาดรวมของ 500 บริษัทใน S&P 500 เนี่ย คิดเป็นราวๆ 80%ของมูลค่าตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดเลยทีเดียวครับ
โอ้โห 80%
ครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ใช้มันเป็นมาตรวัดภาพรวมเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
มีประวัติยาวนานด้วยใช่ไหมคะ เห็นข้อมูลจาก Finnomena กับยูตะบอกว่าเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 1957 โน่นเลย
ใช่ครับ เก่าแก่พอสมควร
แล้ววิธีการที่เขาให้น้ำหนักหุ้นแต่ละตัวใน 500 ตัวนี้ล่ะคะ ไม่ใช่ว่าทุกตัวเท่ากันหมด
อ๋อ ไม่เท่ากันครับ เขาใช้วิธีที่เรียกว่าถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าตลาดหรือ Market Cap Weighted นะครับ ซึ่งข้อมูลจากแพนทิปก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
ค่ะ
หลักการง่ายๆ ก็คือ บริษัทไหนมีมูลค่าตลาดหรือ Market Cap ใหญ่กว่า ก็จะมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีมากกว่าครับ บริษัทที่เล็กกว่าน้ำหนักก็จะน้อยลงไปตามสัดส่วน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนทีมฟุตบอลที่แบบสตาร์ดังมีผลต่อเกมมากกว่าผู้เล่นสำรองอะไรประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วทำไม S&P 500 ถึงกลายเป็นเหมือนมาตรฐานทองคำหรือดัชนีอ้างอิงหลักที่นักลงทุนทั่วโลกใช้เปรียบเทียบผลงานกันล่ะคะ
ครับ จุดแข็งสำคัญที่ทำให้มันเป็นแบบนั้น คือการกระจายความเสี่ยงที่กว้างขวางมาก ๆ ครับ อย่างที่ทางยูนตาชี้ให้เห็นนะครับ มันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่อุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ครอบคลุมถึง 11 กลุ่มอุตสาหกรรมหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ
IT
การเงิน สุขภาพ สินค้าอุปโภคบริโภค พลังงาน บริการสื่อสาร แล้วก็อื่น ๆ อีกครับ
การมีหุ้นหลาย ๆ กลุ่มแบบนี้ มันช่วยลดความผันผวนโดยรวมลงได้ไหมคะ เทียบกับการลงทุนที่เน้นแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
มีส่วนอย่างมากเลยครับ ความหลากหลายนี่แหละครับ ที่ทำให้มันมีความมั่นคงสัมพัทธ์แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทาง Saxo Bank อธิบายแนวคิด Core-Satellite
อ๋อ ค่ะ
โดยมักจะวาง S&P 500 ไว้เป็นส่วน Core หรือแกนกลางของพอร์ต ที่เน้นการเติบโตไปพร้อมกับตลาดในระยะยาว แล้วค่อยเสริมด้วยส่วน Satellite ที่อาจจะเสี่ยงสูงกว่า เพื่อเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มนะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเป็นฐานทัพหลักที่มั่นคง แล้วค่อยส่งหน่วยรบพิเศษออกไปเสริม ทีนี้มาดูคู่เทียบอย่าง Nasdaq 100 กันบ้าง อันนี้มีลักษณะเฉพาะตัวที่ต่างออกไปชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ Nasdaq 100 เนี่ย รวมบริษัทขนาดใหญ่ 100 แห่งก็จริง แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องจดทะเบียนในตลาด Nasdaq เท่านั้นนะครับ
อ๋อ Nasdaq เท่านั้น
ใช่ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ไม่รวมบริษัทในกลุ่มการเงิน Financials ซึ่งต่างจาก S&P 500 ที่มีหุ้นกลุ่มการเงินอยู่ด้วย
อ๋อ มีการคัดกลุ่มการเงินออกไป ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ พอจะมีเหตุผลเบื้องหลังไหมคะ
ครับเหตุผลหนึ่งที่มักถูกอ้างถึงก็คือ เพื่อให้ดัชนีสะท้อนบริษัทในกลุ่มที่เรียกว่าเศรษฐกิจใหม่ New Economy นะครับ หรือกลุ่มที่เน้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีเป็นหลัก
อืม
ซึ่งมักจะไม่ใช่ธนาคารหรือบริษัทประกันแบบดั้งเดิม ดัชนีนี้เริ่มใช้ปี 1985 ตามข้อมูลจาก Finnomena กับ EBC ซึ่งก็เป็นช่วงที่บริษัทเทคโนโลยีกำลังเริ่มเติบโตอย่างก้าวกระโดดพอดีครับ
น่าสนใจค่ะ แสดงว่า character ของหุ้นใน Nasdaq 100 จะแตกต่างจาก S&P 500 ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ หลายแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ทั้ง Finnomena พันทิป บทความของ Nasdaq เอง หรือ EBC ต่างก็ยืนยันตรงกันว่า Nasdaq 100 มีน้ำหนักเทไปทางหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี เทคโนโลยี และก็กลุ่มที่เน้นการเติบโตสูง growth stocks อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
วิธีการให้น้ำหนักหุ้นก็ยังเป็น Market Cap Weighted เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการเดียวกันบริษัทใหญ่มีน้ำหนักเยอะกว่าครับ
แล้วการที่มันอัดแน่นไปด้วยหุ้นเทคและ growth stocks แบบนี้ มันส่งผลต่อลักษณะของดัชนีอย่างไรบ้างคะ
ผลก็คือ Nasdaq 100 กลายเป็นตัวแทนของกลุ่มนวัตกรรม และก็บริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกไปโดยปริยายเลยครับ บริษัทเหล่านี้มีศักยภาพที่ราคาหุ้นจะพุ่งแรงกว่าค่าเฉลี่ย
อืม ค่ะ
และแน่นอนว่า ดาบสองคมก็คือความผันผวนหรือ volatility ก็มักจะสูงกว่า S&P 500 ตามไปด้วยเช่นกันครับ
และย้ำอีกทีว่าไม่มีหุ้นการเงิน อันนี้คือข้อแตกต่างสำคัญเลยนะคะ
นั่นคือจุดเด่นและจุดต่างที่สำคัญเลยครับ และดัชนี Nasdaq 100 นี่เองครับ ที่เป็นต้นแบบก็ให้กับกองทุน ETF ที่หลายคนคุ้นเคยอย่าง QQQ และก็ QQM ที่เราจะคุยกันต่อไป ซึ่งทาง EBC และ TradingView ก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้ไว้ชัดเจนครับ
โอเค พอเห็นโครงสร้างคร่าวๆของทั้งสองดัชนีแล้ว คราวนี้เรามาส่องดูตัวละครหลัก หรือหุ้นเด่นที่อยู่ข้างในกันจริง ๆ ดีกว่าค่ะ ว่าใครเป็นใคร เริ่มที่ S&P 500 ก่อนเลย ใครคือผู้เล่นคนสำคัญใน 500 บริษัทนี้คะ
ครับ ถ้าอิงจากข้อมูลที่ผู้ใช้งานพันทิปแชร์ไว้นะครับณช่วงเวลาหนึ่ง หุ้น 5 ตัวแรกที่ครองน้ำหนักสูงสุดคือ NVIDIA 6.8% Microsoft 6.8% Apple 6.0% Amazon 3.8%แล้วก็ Meta หรือ Facebook เดิม 2.9%ครับ
อืม
ลองบวกรวมกันดู 5 บริษัทนี้ก็กินสัดส่วนไปเกือบ 30% 29.7%แล้วนะครับ
โห 5 บริษัทเกือบ 30%แต่เดี๋ยวนะคะ ข้อมูลจาก Finnomena ณเดือนมิถุนายน 2023 บอกว่า 5 ตัวท็อปตอนนั้น Apple Microsoft Alphabet Amazon Nvidia รวมกันแค่ประมาณ 23%เอง ตัวเลขต่างกันพอสมควรเลย
ใช่ครับ นี่เป็นประเด็นที่ดีเลย สัดส่วนพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ ตามราคาหุ้นที่ผันผวน แล้วก็ช่วงเวลาที่เก็บข้อมูลด้วย
ค่ะ แต่สิ่งที่เราเห็นเหมือนกัน ก็คือแม้จะมี 500 บริษัท แต่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ไม่กี่ตัวนี้ ก็เข้ามามีอิทธิพลค่อนข้างสูงใน S&P 500 เช่นกันค่ะ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ แม้จะมีหุ้นเทคใหญ่ ๆ เหมือนกัน แต่พอเทียบกับ Nasdaq 100 แล้ว S&P 500 มันก็ยังดูเหมือนมีพื้นที่ว่างให้กับหุ้นกลุ่มอื่น ๆ มากกว่าใช่ไหมคะ ไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่เทคอย่างเดียว
ถูกต้องครับ นั่นคือความแตกต่างสำคัญ แม้จะมี Top 5 เป็นเทคคล้ายกัน แต่ใน S&P 500 เรายังเห็นบริษัทใหญ่นอกกลุ่มเทคอยู่ในอันดับต้น ๆ หรือมีน้ำหนักสำคัญด้วย
เช่นใครบ้างคะ เช่น Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett ซึ่งลงทุนหลากหลายนะครับ Johnson Johnson ในกลุ่มสุขภาพ Exxon Mobil ในกลุ่มพลังงาน หรือ JP Morgan Chase ในกลุ่มการเงิน อย่างที่ Finnomena ยกตัวอย่างไว้นะครับ
การมีโครงสร้างที่ผสมผสานแบบนี้ มันส่งผลดีต่อนักลงทุนที่ลงทุนตาม S&P 500 ยังไงคะ
ข้อดีคือนักลงทุนจะได้รับการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification ที่กว้างกว่าครับ ได้ลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรมที่สะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐได้ดีกว่า
อืม ค่ะ
ความเสี่ยงที่พอร์ตจะเหวี่ยงแรงตามหุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพียงอย่างเดียวก็น่าจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับ Nasdaq 100 ครับ ลองนึกภาพว่าถึง Top 5 จะกินไป 23-30%แต่มันยังมีอีกกว่า 490 บริษัทที่เหลือช่วยกระจายน้ำหนักและความเสี่ยงออกไป
ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆสำหรับมือใหม่ ก็เหมือนเราซื้อตะกร้าผลไม้รวมที่มีทั้งแอปเปิลส้ม กล้วยองุ่น หลากหลายชนิดรวมกันอยู่แบบนั้นไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีครับ ได้ความหลากหลายจริง ๆ
ทีนี้พลิกมาดูฝั่ง Nasdaq 100 บ้าง ผ่านกองทุน QQQ หรือ QQM ที่ตามดัชนีนี้ ตัวละครหลักฝั่งนี้หน้าตาเป็นยังไงคะ เข้มข้นกว่าเยอะไหม
โอ้โห เข้มข้นกว่ามากครับ ถ้าดูข้อมูลจากพันทิปชุดเดียวกันนะครับ 5 อันดับแรกคือ Nvidia 8.6% Microsoft 8.6% Apple 7.7% Amazon 5.5%และ Broadcom 5.0%ครับ
โอ้ สัดส่วนสูงขึ้นไปอีก
ครับ แค่ 5 ตัวนี้รวมกันก็ปาเข้าไป 35.4%แล้ว และที่น่าทึ่งกว่าคือ ถ้ารวม 10 ตัวแรกน้ำหนักรวมกันเกือบ 65.3%เลยทีเดียวครับ
เกือบ 2 ใน 3 ของดัชนีมาจากหุ้นแค่ 10 ตัว กระจุกตัวกว่า S&P 500 อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วข้อมูลจากแหล่งอื่นยืนยันไปในทางเดียวกันไหมคะ
ทิศทางเดียวกันหมดครับ EBC บอกว่า ณ ตุลาคม 2025 Top 5 Apple Microsoft Nvidia Amazon Alphabet รวมกันประมาณ 42%ส่วน
ค่ะ
Finnomena ณ มิถุนายน 2023 บอก Top 5 รวมกันราว 46% ส่วนข้อมูลล่าสุดจาก
อืม
TradingView ของกองทุน QQM เนี่ย แค่ 2 ตัวแรกคือ Nvidia 10.22%กับ Apple 8.34%ก็รวมกันไป 18.56%แล้วครับ
ข้อมูลจาก TradingView สำหรับ QQQM ยังชี้ชัดเรื่อง sector ด้วย ว่ากลุ่มเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Technology กินน้ำหนักไปถึง 36%แล้วก็กลุ่มบริการทางเทคโนโลยี Technology Services อีก 32%
ใช่ครับ
รวมกันแค่ 2 กลุ่มย่อยนี้ก็เกือบ 70%ของทั้งดัชนีเลย
คือสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ โครงสร้างแบบนี้มันสะท้อนการเดิมพันอย่างหนักแน่น ไปที่กลุ่มนวัตกรรมและเทคโนโลยีจริง ๆ ครับ ศักยภาพการเติบโตของดัชนีนี้ มันผูกติดอยู่กับความสำเร็จของบริษัทเทคชั้นนำและเมกะเทรนด์อย่าง
ค่ะ
AI หรือ Cloud Computing อย่างที่ MBC และบทความของ Nasdaq วิเคราะห์ไว้นะครับ
แต่การเดิมพันหนักๆแบบนี้ มันก็ต้องมาพร้อมความเสี่ยงที่เฉพาะตัวมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงจากการกระจุกตัวหรือ concentration risk เนี่ยสูงมาก ถ้าหุ้นใหญ่ไม่กี่ตัวนี้เกิดสะดุดขึ้นมา ก็จะฉุดดัชนีลงแรงกว่า S&P 500 มากเลยครับ
อืม
นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงเฉพาะกลุ่ม เช่น การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบที่กระทบธุรกิจเทคโดยตรง ความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่กระทบ supply chain chip หรือความอ่อนไหวต่อภาวะดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ซึ่งมักจะกระทบหุ้นเติบโตมากกว่าหุ้นคุณค่า
ค่ะ
อย่างที่ EBC และยูนต้าเตือนไว้ ซึ่ง EBC ยังให้ข้อมูลค่าบีตาของ QQO ไว้ที่ประมาณ 1.2 ด้วย ซึ่งบ่งชี้ว่ามีความผันผวนมากกว่าตลาดโดยรวม S&P 500 มักมีบีตาใกล้ 1 ถึง 20%เลยครับ
สรุปคือ Nasdaq 100 ไม่ได้ตั้งใจจะสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐทั้งหมด แต่เป็นเหมือนตัวแทนของหัวหอกด้านเทคโนโลยีและการเติบโตที่ล้ำหน้าที่สุด
ใช่ครับ เป็นภาพนั้นเลย คือเน้นความเป็นเลิศในบางด้านมากกว่าความครอบคลุมทั้งหมดครับผม
เราได้ยินชื่อ QQM บ่อยมากเลยค่ะ เวลาพูดถึง Nasdaq 100 แล้วผู้ฟังก็ถามถึงมาด้วยในคำขอ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่า QQM มันคืออะไรกันแน่ ต่างจาก QQQ ที่ดังมาก่อนยังไงคะ
ครับ ชื่อเต็มคือ Invesco Nasdaq 100 ETF ตามข้อมูลจาก TradingView นะครับ หน้าที่หลักของมันก็เหมือนกับ QQQ เลย คือพยายามสร้างผลตอบแทนให้ล้อไปกับดัชนี Nasdaq 100 Index ให้ใกล้เคียงที่สุดครับ
อ้าว แล้วทำไม Invesco ซึ่งเป็นบริษัทจัดการกองทุน ถึงต้องออก QQQM มาทั้งๆที่มี QQQ ซึ่งเป็น ETF ที่ใหญ่และดังระดับโลกอยู่แล้วล่ะคะ มีอะไรที่ QQQM ให้ได้แต่ QQQ ให้ไม่ได้เหรอคะ
อ๋อ ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ จุดขายหลักที่ทำให้ QQQM แตกต่างและน่าสนใจขึ้นมาคือเรื่องค่าธรรมเนียมการจัดการครับ หรือ expense ratio
ค่าธรรมเนียม
ใช่ครับ ข้อมูลทั้งจาก EBC และ TradingView ยืนยันตรงกันว่า QQQM คิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.15%ต่อปี ซึ่งต่ำกว่า QQQ ที่คิดอยู่ที่ 0.20%ต่อปีครับ
อ๋อ ต่างกัน 0.05%ต่อปี อาจจะดูไม่เยอะนะคะ แต่สำหรับคนลงทุนระยะยาวก็น่าจะมีผลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มีผลเลย
แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่ต่างกัน
อีกเรื่องที่ EBC พูดถึงคือเรื่องสภาพคล่องในการซื้อขายครับ QQQ ด้วยความที่เป็นกองทุนดั้งเดิม แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่ามหาศาลเลย AUM ใหญ่กว่า QQQM เยอะมาก
ค่ะ
ปริมาณการซื้อขายในแต่ละวันจึงสูงกว่า QQM มาก ๆ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ซื้อขายบ่อยๆ หรือต้องการเข้าออกเร็ว ๆ ด้วยปริมาณมาก ๆ เนี่ย QQQ อาจจะยังตอบโจทย์เรื่องสภาพคล่องได้ดีกว่าครับ
แต่ในมุมของผู้ฟังที่เป็นมือใหม่ที่อาจจะเน้นการลงทุนแบบทยอยสะสมระยะยาว ไม่ได้ซื้อขายบ่อย การที่ QQM มีค่าธรรมเนียมถูกกว่านิดหน่อย ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวแบบ buy and hold การประหยัดค่าธรรมเนียมลงได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถทบต้นเป็นผลตอบแทนที่แตกต่างกันได้ในระยะยาวเป็น 10 10 ปีเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง QQM ก็ไม่ใช่กองทุนเล็ก ๆ นะครับ ข้อมูลจาก TradingView บอกว่า ณ ปัจจุบันข้อมูลอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็มี AUM ราวๆ 6.8 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว ถือว่าใหญ่พอสมควรเลย และเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อเดือนตุลาคม 2020 นี่เองครับ
สรุปคือ QQQQM เป็นเหมือนเวอร์ชั่นน้องใหม่ของ QQQ ที่เน้นจับกลุ่มนักลงทุนระยะยาว ด้วยค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าเล็กน้อย แต่ยังคงลงทุนตามดัชนี Nasdaq 100 เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับผม
เอาละค่ะ มาถึงคำถามสำคัญที่นักลงทุนอยากรู้ที่สุด แล้วเรื่องผลตอบแทนกับความเสี่ยงล่ะคะ เทียบกันแล้ว S&P 500 กับ Nasdaq 100 ผ่าน QQQM ใครทำได้ดีกว่ากันคะ
ครับ ถ้ามองย้อนไปในอดีตระยะยาวหน่อยนะครับ ข้อมูลจากบทความของ NASDAQ ชี้ว่า ในช่วงประมาณ 16 ปีนับตั้งแต่สิ้นปี 2007 ถึงไตรมาสแรกของปี 2024 โดยรวมแล้ว Nasdaq 100 ให้ผลตอบแทนสูงกว่า S&P 500 ครับ
มีตัวเลขเปรียบเทียบที่ชัดเจนกว่านั้นไหมคะ เช่นในช่วง 10 ปีหลังสุด
มีครับ ข้อมูลจาก Finnomena ทำเปรียบเทียบไว้ในช่วง 10 ปีสิ้นสุดปี 2023 พบว่า Nasdaq 100 สร้างผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีได้สูงถึง 19%เลยนะครับ
19%
ขณะที่ S&P 500 ทำได้เฉลี่ย 14%ต่อปีครับ
ต่างกันถึง 5%ต่อปี ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะปี 2023 นี่เหมือนจะเป็นปีแจ้งเกิดของ Nasdaq 100 อีกครั้งเลย
ใช่ครับ ปี 2023 นี่ Nasdaq 100 โดดเด่นมาก ผลตอบแทนพุ่งไปถึง plus 55%ทีเดียว ตามข้อมูลจาก Nasdaq Article
โห 55%
ครับ ปัจจัยขับเคลื่อนหลักก็คือกระแสความตื่นตัวเรื่อง AI ที่ส่งผลบวกอย่างมหาศาลต่อหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ที่อยู่ในดัชนีนี้เยอะมากครับ
แต่ผลตอบแทนในอดีตก็ไม่ได้การันตีอนาคตเสมอไปใช่ไหมคะ มีช่วงที่ S&P 500 ทำได้ดีกว่าบ้างไหม
ถูกต้องครับ นั่นคือข้อควรจำเสมอในการลงทุน อย่างในบทความของ NASDAQ เองก็มีข้อมูลว่าในช่วงไตรมาสแรกของปี 2024 เนี่ย S&P 500 กลับทำผลงานได้ดีกว่า Nasdaq 100 เล็กน้อย
อ้าวเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันสะท้อนว่าไม่มีใครเป็นผู้ชนะตลอดกาล ผลงานมันขึ้นอยู่กับสภาวะตลาด และก็ปัจจัยแวดล้อมในช่วงเวลานั้นๆ ครับ
ประเด็นนี้น่าคิดต่อเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นสำหรับมือใหม่ที่กำลังฟังอยู่ เราควรจะสรุปว่า ดัชนีไหนดีกว่ากันแน่คะ
อันนี้เป็นคำถามที่ตอบตรงๆไม่ได้เลยครับ เพราะมันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดจริง ๆ อย่างที่ Finnomena และ Yuanta สรุปไว้นะครับ มันไม่ได้มีดัชนีไหนดีกว่าโดยตัวของมันเอง
ค่ะ
แต่มันขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนคนนั้นมีเป้าหมายการลงทุนแบบไหน และรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าครับ
ขอย้ำให้ชัดอีกครั้งนะคะ S&P 500 เหมาะกับใคร หรือให้ประโยชน์ด้านไหนเป็นหลักคะ
ครับ S&P 500 เหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นคง ต้องการการกระจายความเสี่ยงที่กว้างขวาง ลงทุนในภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐ เป็นเหมือนแกนหลักของพอร์ต ที่คาดหวังการเติบโตในระยะยาวไปพร้อม ๆ กับตลาดครับ
แล้ว Nasdaq 100 ผ่าน QQQM ล่ะคะ
อันนี้จะเหมาะกับคนที่มองหาโอกาสเติบโตที่สูงกว่าครับ โดยเฉพาะจากกลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรม และต้องยอมรับความผันผวนที่สูงกว่า และความเสี่ยงจากการกระจุกตัวที่มากกว่าได้ครับ
ไหน ๆ พูดถึงความเสี่ยงแล้ว ทบทวนความเสี่ยงหลัก ๆ ของฝั่ง Nasdaq 100 QQQ ที่ EBC เตือนไว้หน่อยได้ไหมคะ เผื่อผู้ฟังจะได้ประเมินตัวเองถูก
ได้ครับ EBC ชี้ไปหลายประเด็นสำคัญเลย เช่น 1. ความเสี่ยงด้าน valuation คือราคาหุ้นอาจจะแพงเกินพื้นฐานไปแล้ว
อืม แพงไป
2. ความเสี่ยงจากการกระจุกตัวที่สูงมากในหุ้นไม่กี่ตัว อย่างที่เราคุยกัน
ค่ะ
3. ความเสี่ยงที่ตลาดอาจจะคาดหวังกับเทคโนโลยี AI สูงเกินจริงไปหรือเปล่า 4. ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องสงครามเทคโนโลยี และ supply chain chip
ค่ะ เรื่องชิปนี่สำคัญ
ใช่ครับ และ 5. ความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย ที่มักกระทบหุ้นกลุ่ม growth มากกว่าครับ
และสำหรับนักลงทุนไทยอย่างเราๆ ก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ ที่ยวนต้าย้ำไว้
ใช่เลยครับ การเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ มีผลโดยตรงต่อผลตอบแทนสุดท้ายที่เราจะได้รับเป็นเงินบาทเลยครับ
ทีนี้ถ้าเราฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ชอบทั้งคู่เลย ไม่อยากเลือกข้างใดข้างหนึ่ง เราสามารถนำมาผสมผสานกันในพอร์ตลงทุนได้ไหมคะ อ้างอิงกลับไปที่แนวคิด Core-Satellite ของ Saxo Bank ที่พูดถึงตอนต้นนะคะ
อ๋อ เป็นแนวทางที่นักลงทุนจำนวนมากนิยมใช้เลยครับ คือไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ใช้ประโยชน์จากทั้งสองดัชนี
ค่ะ
โดยอาจจะใช้ S&P 500 เป็นส่วน core ที่มีสัดส่วนใหญ่หน่อย เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับพอร์ต แล้วแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนใน Nasdaq 100 หรือ QQQM เป็นส่วน Satellite เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น หรือเร่งการเติบโตของพอร์ตครับ
มีตัวอย่างการใช้งานจริงแบบนี้ไหมคะ จากแหล่งข้อมูลที่เรามี
มีครับ ดูจาก fact sheet ของพอร์ตตัวอย่างที่ชื่อ Invesco Strategic ETF 7030 เขาก็มีการจัดสรรการลงทุนโดยผสมผสานกันจริง ๆ ครับ
อ๋อ ค่ะ
มีทั้ง QQQM อยู่ประมาณ 9.68%และในขณะเดียวกันก็มีกองทุนอื่น ๆ ที่อิงกับ S&P 500 หรือเป็นส่วนประกอบย่อยของมัน เช่น XLG ซึ่งเน้น 50 หุ้นใหญ่สุดใน S&P 500 OMFL ที่ลงทุนในหุ้นสหรัฐ โดยใช้หลายปัจจัย และ SPYV ที่เน้นหุ้นคุณค่าใน S&P 500 รวมอยู่ด้วยครับ
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าการใช้งานร่วมกันเป็นเรื่องปกติและทำได้ เพื่อสร้างพอร์ตที่สมดุลตามเป้าหมายที่ต้องการครับ
เดินทางมาถึงช่วงสรุปของการพูดคุยในวันนี้แล้วนะคะ เรามาทบทวนความแตกต่างสำคัญสำหรับผู้ฟังที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะแยกแยะ S&P 500 และ Nasdaq 100 ผ่าน QQQM ให้ชัดเจนกันอีกครั้งค่ะ
เชิญเลยครับ
สำหรับ S&P 500 นะคะ ให้จำภาพว่าเป็นเหมือนตัวแทนภาพรวมตลาดหุ้นขนาดใหญ่ของสหรัฐ มีความหลากหลายของอุตสาหกรรมสูง เปรียบเสมือนฐานทัพหลักที่มั่นคงสำหรับการลงทุนในตลาดอเมริกาค่ะ
ครับผม ส่วน Nasdaq 100 ที่ QQQM ลงทุนตาม จะเป็นเหมือนหัวหอกด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ เน้นหนักไปที่หุ้นเติบโตสูง ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่า แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่สูงกว่า ความผันผวนที่มากกว่า และการกระจุกตัวในหุ้นใหญ่ไม่กี่ตัวที่มากกว่า S&P 500 อย่างชัดเจนครับ
และหัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ คือการต้องมองลึกลงไปที่ตัวละครหลักหรือหุ้นที่ถือครองจริง ๆ และสัดส่วนของมันไม่ใช่แค่ดูจำนวนหุ้นว่ามี 500 หรือ 100 ตัวใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ การเข้าใจไส้ในว่าประกอบด้วยอะไรบ้างในสัดส่วนเท่าไหร่สำคัญกว่าการรู้แค่จำนวนรวมทั้งหมดมากเลยครับ เพราะมันจะบอกเราได้ถึงพฤติกรรม ความเสี่ยงและโอกาสของดัชนีนั้นๆ ได้ดีกว่าครับ
สุดท้ายนี้ดิฉันอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่น่าจะทำให้เรามองภาพการลงทุนในยุคนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ ในยุคที่หุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เพียงไม่กี่บริษัท อย่าง Nvidia Microsoft Apple มีอิทธิพลต่อตลาดสูงมากเลยนะคะ แล้วก็ครองสัดส่วนน้ำหนักมหาศาลในทั้งสองดัชนีที่เราคุยกันวันนี้ มันทำให้เกิดคำถามว่าจริง ๆ แล้วการกระจายความเสี่ยงที่เราคาดหวังจาก S&P 500 นั้น มันยังคงเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ในทางปฏิบัติคะ หรือว่าอิทธิพลอันล้นเหลือของหุ้นไม่กี่ตัวนี้กำลังทำให้เส้นแบ่งเรื่องการกระจายความเสี่ยงระหว่างสองดัชนีนี้ มันเริ่มจะพร่าเลือนลงไปทุกที
โห เป็นคำถามที่เฉียบคมและท้าทายมากครับ สะท้อนภาพความเป็นจริงของตลาดปัจจุบันได้ดีเลย และน่าจะเป็นประเด็นที่เราต้องจับตาและวิเคราะห์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ ตราบใดที่บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ยังคงเป็นผู้กำหนดทิศทางหลักของตลาดโลกอยู่ครับ
สำหรับวันนี้ เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลเน้นๆ เฉพาะเรื่อง S&P 500 และ QQQM โดยโฟกัสที่ตัวละครหลักและความแตกต่างสำคัญ จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังที่กำลังเริ่มต้นศึกษา และต้องการทำความเข้าใจสองเรื่องนี้อย่างถ่องแท้นะคะ
ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ